อาการที่ยอดมันไหล ใบมันเดิน ใบมันกว้าง ใบเขียว ใบไม่เป็นโรค นะครับเกิดจากอะไร ก็เกิดจากการที่มันได้รับแร่ธาตุสารอาหารที่มันต้องการครบถ้วนสิ่งเหล่านี้จะผ่านกระบวนการย่อยสลายโดยใช้จุลินทรีย์หมัก อย่างต่ำก็ยี่สิบเอ็ดวันเพราะเราจะใส่ในบริเวณทรงพุ่มเท่านั้น เป็นวงกลมอาจจะเป็นหนึ่งถึงสองวงก็ได้ นะครับเดือนหนึ่งก็จะใส่ ประมาณหนึ่งครั้ง วิธีการนี้อาจจะเหมาะสำหรับสวนทุเรียนเล็ก นะครับซึ่งทุกท่านก็สามารถที่จะประยุกต์และก็นำไปใช้ได้ เราก็มีการรดน้ำพรวนดินอย่างที่บอกมานะครับและหลังจากที่เราใส่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งผ่านระบบน้ำและก็ปุ๋ยแห้งที่เราหมักเอาไว้นะครับซึ่งว่ามันแตกยอดออกมาสะพรั่งตามลักษณะนี้ นะครับ มันก็ไม่ได้แตกต้นเดียวสิ่งที่ตามมาก็คือเราได้ใบ ใบ ที่มากขึ้น นะครับและใบที่มันออกมานั้น ก็เป็นรุ่นๆนะครับใบนี้ก็ผ่านไปแล้วและก็ใบรุ่นใหม่ก็ตามมาในลักษณะนี้ นะครับซึ่งเป็นผลมาจากการที่เรา ใช้ปุ๋ยเคมี ผ่านจุลิผ่านการย่อยของจุลินทรีย์ นะครับผ่านปุ๋ยหมักผ่านน้ำหมักก็จึงทำให้เวลาฝนตกหรือใส่น้ำไปแล้วนะครับพืชจึงตอบสนองได้เร็วได้ไว นะครับ ปุ๋ยที่ตกค้างบริเวณโคนดินบริเวณพื้นดินบริเวณโคนต้น ลดปริมาณลงและก็ถูกนำไปใช้ได้มากที่สุดนะครับซึ่ง น้ำหมักเหล่านี้ก็จะเป็นตัวที่ ช่วยให้สารตกค้างปุ๋ยตกค้างนะครับพืชสามารถกลับนำไปใช้ได้ก็จึงทำให้พืชเหล่านี้ตอบสนองได้เร็ว นะครับพอมันตอบสนองได้เร็วสิ่งที่เราเห็นก็คือมันก็จะมีการแตกยอดอย่างต่อเนื่องการแตกยอดเหล่านี้ก็จะทำให้กิ่งยาวขึ้น พอกิ่งยาวขึ้นใบมันก็จะมาโรงครัวมันก็จะมากขึ้นอ่ามันก็จะเกิดการสร้างอาหารสังเคราะห์แสงสะสมไว้ที่กิ่งที่ใบก็จะทำให้ลำต้นนั้นอวบอ้วนมากยิ่งขึ้นนะครับต้นนี้อายุก็สองปีแปดเดือนนะครับไอ้จุดลดลงอย่างมากอย่างสูง แต่สิ่งที่เห็นและแตกต่างไปจากเดิม ก็คือ ทุเรียนของเรานั้นมีใบกว้างขึ้นใบยาวขึ้นใบเขียวเป็นมัน นะครับ เพราะฉะนั้นการแก้ไขโดยการนำปุ๋ยเคมีนั้นไปหมัก นะครับ หรือไปแช่กับ น้ำหมักจุลินทรีย์ก่อน นะครับแล้วค่อยนำไปใช้ ก็จะทำให้การใช้ปุ๋ยเคมีนั้นเกิดประสิทธิภาพสูงสุด นะครับเป็น ต้นนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับเป็นผลที่เกิดจากการใช้ ปุ๋ยเคมีผสมกับน้ำหมัก ทิ้งไว้ ข้ามคืนอย่างต่ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านกระบวนการย่อยสลาย โดยจุลินทรีย์ก่อนนะครับหลังจากนั้นเมื่อเรานำ ของเหลวเหล่านี้มาผสมน้ำให้เจือจางลงและไปราดรดบริเวณ โคนต้นทุเรียนต้นทุเรียนก็จะตอบสนองได้เร็วได้ไว นะครับและเพื่อที่จะ ให้เกิดการตอบสนองอย่างต่อเนื่อง เราก็นำน้ำหมักและวิธีการดังกล่าวนี้ไปผสมกับปุ๋ยหมักซึ่งเป็นการหมักแห้ง นะครับกึ่งแห้งกึ่งเปียกแล้วมาโรยบริเวณรอบต้น ก็จะทำให้การได้รับสารอาหารนั้น เกิดขึ้นกับพืชอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายไม่ขาดตอน นะครับจึงทำให้ ยอดทุเรียนนั้นไหลอย่างต่อเนื่องแตกยอดยาวออกมาในลักษณะที่ท่านเห็นอันนี้ นะครับ โดยที่ใบไม่เหลืองใบไม่ร่วงใบไม่เป็นโรค นะครับมันก็ได้ภูมิต้านทานมาจากจุลินทรีย์ส่วนหนึ่ง กับแร่ธาตุสารอาหารซึ่ง มันได้จาก ธาตุหลักธาตุรองและก็ ธาตุเสริมครบ สิบสี่ธาตุนะครับให้พืชแตกยอดนะครับ ออกมาอย่างต่อเนื่องการทำปุ๋ยหมักก็เป็นการที่เราเอา ปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหลายก็คือ มูลสัตว์ที่เราได้จากสัตว์ทั้งหลายนี้ มาทำการหมัก นะครับแต่วิธีการที่ใช้นี้นะครับปรับปรุงและพัฒนามาจากคำบรรยายหรือให้ความรู้จากอาจารย์พจน์ปัญญวรธรรมโดยการที่เรา ใส่แร่ธาตุนะครับลงไป ก็ได้แก่ปุ๋ยเคมีและก็แร่ธาตุอื่นๆที่พืชจำเป็นต้องใช้ครับส่วนประกอบสำคัญแก่ขี้วัวหนึ่งกระสอบ ขี้ไก่สองกระสอบ ถ้าหากว่าท่านมีขี้ค้างคาวก็ใส่ประมาณ ห้ากิโลนะครับหรือหนึ่งถังประมาณนี้ครับ สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอัตราส่วนเหล่านี้ได้บางส่วนก็ปรับลดปรับเพิ่มหรือไม่มีก็ตัดออก หิน หินภูก็คือแร่ภูไม้หรือหินภูเขาไฟ นะครับ อันดับที่สองก็คือขี้แดดนาเกลือ คือฮิวมิกหรือฟูลวิก ซิลิคอน นะครับ ยิปซัม นะครับหากไม่มียิปซัมจะใช้โดโลไมต์แทนก็ได้รำละเอียดรำละเอียดนี้ใช้หนึ่งถังก็ประมาณห้ากิโล นะครับและที่สำคัญก็คือน้ำหมักชีวภาพนะครับ หลังจากที่เรามีครบเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นำน้ำหมักชีวภาพที่ท่านมีอยู่ไม่ว่าสูตรใดก็ได้นำหลายๆสูตรมารวมกัน ใช้ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ซีซี นำมารวมกัน แล้วก็ ผสมลงไปในบัวรดน้ำ จะใช้น้ำประมาณ สามถึงสี่ บัว ประมาณนี้นะครับแล้วผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันคือใช้ปุ๋ยยูเรีย สองกิโล สูตรเสมอหนึ่งกิโลนะครับ หมักทิ้งไว้ยี่สิบเอ็ดวันนะครับ เมื่อเราให้ธาตุสารอาหารครบ ดินก็ได้รับการฟื้นฟู เมื่อดินได้รับการฟื้นฟูได้รับพัฒนา รากทุเรียน ก็จะหาอาหารได้มากมันก็เป็นปัจจัยส่งเสริมทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้น ลำต้นอวบใหญ่โตเร็ว กิ่งที่เคยผอมเล็ก นะครับมันก็จะขยายเป็นกิ่งใหญ่ นะครับ พร้อมที่จะแขวนผลได้ในอนาคต นะครับ อีกปัจจัยหนึ่งนั่นก็คือเราทำการคัดเลือกกิ่งแล้วว่ากิ่งไหน ควรจะอยู่กิ่งไหนควรจะไปก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้นโตเร็วโตไว นะครับ ยอดของมันก็จะพุ่ง ไปในลักษณะนี้การพุ่งของยอดมีความสำคัญนอกจากจะทำให้ลำต้นสูงทำให้เกิดกิ่งใหม่เพิ่มขึ้นกิ่งเหล่านี้แหละก็จะเป็น ส่วนที่จะใช้แขวนผลในอนาคต นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยากได้ต้นทุเรียนที่แข็งแรงสมบูรณ์โตเร็วโตไว ให้เราใส่ใจการพัฒนาที่ดิน นะครับ เริ่มต้นที่การทำน้ำหมักชีวภาพ แล้วเราก็ทำน้ำหมักนั้นอยู่ในรูปของของเหลว นำน้ำหมักที่ของเหลวนั้นส่วนหนึ่งไปผสมกับ อามูลสัตว์เป็นปุ๋ยหมัก นะครับและก็มีการต่อยอดโดยการใช้ปุ๋ยเคมีผสม นะครับก่อนที่เราจะนำมาใช้ทุเรียน นะครับ ที่ภาคเหนือได้ผลนะครับ ไม่ทราบว่าท่านใช้วิธีดังกล่าวในภูมิภาคอื่นได้ผลอย่างไรนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับท่านสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอัตราส่วนได้ตามความเหมาะสม ทั้งนี้ตัวที่ตัดสินว่าเหมาะสมหรือไม่นั้นก็คือดินอันที่สองก็คือต้นไม้ที่เราทดลองนำไปใส่นั่นเองว่าเกิดผลดีอย่างไร นะครับได้ผลอย่างไรแล้วเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ อขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์รวมทั้งเสนอความคิดเห็นสอบถามเข้ามาเป็นอย่างยิ่งขอบคุณครับ